โบราณตุนมีไม่มีเดี๋ยวจะเขียนให้ อืมอืมกูรู้ชุดนักดีขอแป้งหน่อย มีลิปสติกแล้วขอแป้ง มีแป้งไหมที่นี่มีไหม
ตอนนี้บ่บ่มีแล้วบ่
เออ บ่มีก็ไปซื้อเอามา
ไปก็ต้องซื้อแป้งมาไปของลูก
จะทางจะตาจะเขา
ไปบ้านยายลาแล้วนะพรุ่งนี้ไปโรงเรียน ติ๊งติ๊ง
ข่อยว่าเนี่ยข่อยตาฝาดนี่ก็มากขอย่างมานี่
บอกมาขอเงิน เออ
เอ้ยเอ้ยแม่เด้อแม่อุไรวันแม่จันมันนี่
คนหนึ่งใส่ชุดสีทอง เออ
สิได้เงิน
อืมตัวนี้เคยเห็นห้านี่นี่แปดอยู่นี่ นะ เห็นไหมแปดไหมนี่ห้านี่หนึ่ง เห็นไหม เห็นป่ะตัวนี้ลอตเตอรี่อุตรยติกรังชายติกรังยานังครังและยานังครังวิยติกโรจิงติยติกยานังสิหายติกีตังสยสิกรายนังกีโตเตยติกรังชายติกโรมหายานังสุสรายเตกยาชิโรเตยยติกรังหายติ ใช่ไหมใช่ไหมบอกมาเลยขอใครดีใครดี
มันลูกไปเพิ่นนั่น
ปีอะไรคน
แต่ว่าเลขไปหา
เออ นะเห็นเลขแล้วเออ
ไป
ตรงนั้น
เออ
เอาสิบอกคนที่เจ้า
ห้าแปด
หูบดีอะบอกกันนี่แม่หนูก็ได้
เก้า
แปดเก้า
ห้าบ้านเลขที่หน้าฝาโพโน
เอาปากกาเขียนในที่รถ
ปกติสะกดไว้
เออใช่
อืม
เอาใหม่คำไว้
อืม ไม่คำไม่เฉยๆนี่ตัวปูนี่ เห็นมีน้ำทำให้ตี
เอาออกก็เลย
ทำหาเวลาทำมาของกันหลุดหลุด
ลุ้นเลยนี่กำลังลุ้น
ตื่นเต้นวันนี้ เดี๋ยวลากวด
กำลังลุ้นมันมันฟังรถแต่ดีไร
อืมคนละสุดเด้ถือกหลายถือกน้อยก็บ่ซื้อให้เด้
อื ฉันเอาเลขเลขมีทูบ
เอ้ยหาบ้านเลขที่ก็หาอันนี้ก็หานะ
เดี๋ยวไปบอบเอาดอกเอาบ้านเจ้ามันมีหมองอยู่
ยิ้มหวานหวานๆยิ้มรับทรัพย์นะ
ยิ้มสวยๆ
แมน
เนี่ยให้ไอ้เพิ่นนี่แม่อันนี้ลูกเมียมึงเลย